สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับกินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินเมี่ยง เมี่ยงข่าตะไคร้จ้ะพี่น้อง กินกับอันบักหมี่น้อย กินกับบักหมี่น้อย มาจ้ะ มา เริ่มเลย นี่เลย อันดับแรก เอาแนวฝาดก่อนจ้ะ มันบ่มีมะเดื่อเนาะ อยากกิน อยากกิน หามะเดื่อสดนี่ก็บ่พ้อจ้ะ เมี่ยง <coughs> มันอยากสิแบบมีน้ำหลาย เพราะว่าใส่บักขามเปียกแบบสำเร็จ น้ำไม่หลาย สิไอ แซ่บทุกอย่าง บักขาม <coughs> โอ้ย สิไอ มะขามเปรี้ยว เป็นคิดอยาก นอนบ่หลับเลยพี่น้อง คิดอยากจนนอนบ่หลับ เห็นเพิ่นกินนะ มาจ้ะ มะขามส้ม สมอยากแล้วพี่น้อง แซ่บๆ จ้ะ ใบบักหุ่ง ใบบักใหญ่ หยุมมา หยุมเอาเมี่ยง ตุ้ยเอา จ้ะ เผ็ดเด้อจ้ะ เผ็ดร้อน แบบ ปลีกล้วย สั่งกล้วยตอนนี้เราบ่ทันได้มาฮอด ปลีกล้วยกับปลาแดก ที่สุด อันพวกนึงยังไงยังควรจำเต็มพอดีพี่น้อง เอาใหม่จ้ะ ก็ยังแซ่บ <coughs> บักนาวน้อย ปลาแดกยายเฮ็ดได้นี่จ้ะ แซ่บ <coughs> ไปหาเองเลยจ้ะ ทั้งเมี่ยง ทั้งข่า ทั้งตะไคร้ หาไม่ยาก เต็มไปเบิดเนี่ย ซื่อๆ นี่ก็ข่า ซื่อๆ นี่ก็ตะไคร้อะ แล้วก็บักมี่ บักขามก็หน้าบ้าน ผักกระถินก็อยู่ซื่อเดียวกับต้นบักมี่ อันนี้มาแต่ไร บักหุ่งบ่มีความขมเลยจ้ะ คันกินกับเมี่ยง เผ็ด ใส่บักเขือคืนนำ บักมี่น้อยตาฮักตาฮัก ต้นนี้หวานคักเด้ บักมี่ต้นนี้ ปลาแดกนัวค่ะ คลิปกะตัดดีดีพี่น้อง แถวบ้านจะเอิ้นอีหยังเนาะ ทางนี้เอิ้นบักมี่น้อยเด้อจ้ะ นี่ นี่ หวาน บักขาม ส้มสุดๆ แซ่บนะ เอาแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ฮ้อนท้องแล้วจ้ะ ก็ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุช ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ ขอบคุณจ้า